สวัสดีครับแฟนมวยทุกประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงวันจันทร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์คศสองพันยี่สิบสามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้จัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬานะครับมวยเดียวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกออกตัวได้ตลอดการเงินมั่นคงฝากถอนไวผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับพิเศษสุดวันนี้นะครับเข้ากลุ่ม ฟังมวยหูฟรีนะครับถ้าสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่นะครับที่ผมใส่นะครับไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี่ได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ ป.หนุ่ยนะครับ ก็ทักมาเลยนะครับทักทายถามรายละเอียดรายละเอียดเข้ามาพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัย ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับการันตีนะครับสมัครเลยนะครับที่ลิงก์ผมไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการ ศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเลอพงษ์อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมหรือเสือสยามแก้วสำลิดนะครับมวยจากจังหวัดมหาสารคามนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำลิดนะครับอยู่ที่ พุทธมณฑลนี่ครับแถวถนนราชพฤกษ์ครับตลิ่งชันนี่เองครับโดยมีพี่ศรีเมืองสิงห์สวนเงินและก็น้องเอ็ม ลูกชายของพี่ศรีเมืองนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับหรือเพชรบางเบิดหรือต่อสุรัตน์ ครับหรือคนละครึ่งท่าแซะยาสัตว์นะครับนักชกจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซ้อมที่ชุมพรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเลอพงษ์อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมนะครับ ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยครับเตะขวาต่อยขวาแรงเหลี่ยมกระตุกแรงแล้วก็มีศอกรอสวนเก่าเก๋าเกมครับนอกได้ในมีนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเลอพงษ์อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมนะครับก็เป็นมวยซ้ายจัดจ้านฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงแข้งซ้ายดีแข้งหน้าดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเลอพงษ์อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเลอพงษ์อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเพชรศิลาบุญลืออะไรยนต์เมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปแพ้น็อกทางด้านฉมวกทองทอพานสี่สิบเจ็ดเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิเมื่อที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดเชียงรายนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเลอพงษ์อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับก็ ชนะคะแนนทางด้านสายฟ้านักสู้ยิมเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดหรืออิทธิฤทธิ์สิทธิ์คูเดชหรือนาขนานรำนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับอยู่กับพี่ศรีเมืองสิงห์สวนเงินแล้วก็น้องเอ็มสิงห์สวนเงินนะครับวันนี้เจอกันทางด้านเดชสอพงษ์อมรหรือชื่อเก่าคือเจ้ากิติชัยสาธิตซีดีหรือกิติชัยชอโคยุฮะอิสุหรือพร้อมยออนามันนะครับก็ ถือว่าเป็นมวยเก่าเก๋าเกมแต่ว่าเหลือเวทีไปนานเพิ่งกลับมาไฟล่าสุดนะครับเพิ่งจะต่อยไปก็ไปชนะน็อกทางด้านเขาทองทีเด็ดเก้าสิบเก้ามาเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับร่างกายก็กำลังดีวันดีคืนขึ้นนะครับวันนี้ทางด้านอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดนะครับต่อให้สองปอนด์หนึ่งร้อยสิบแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านอิทธิฤทธิ์ ครับแก้วสำริดชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเดชสอพงษ์อมรนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกนะครับของทางด้านเดชสอพงษ์อมรหรือกิติชัย ชอโคยุฮะอีซูซุนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับสูงยาวเข่าแหลมบูดุดันครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับมีฮึดมีโต้ตลอดนะครับไปปลายนี้ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเดชสอพงษ์อมรหรือกิติชัยชอโคยุฮะอีซูซุหรือสาธิตซีดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดกันบ้างนะครับหรือสิทธิ์ครูเดชหรือนาขนานลำนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงตีนหน้าดีตีนหลังคมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอิทธิฤทธิ์นาขนานลำหรืออิทธิฤทธิ์แก้วสำริดนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านอิทธิฤทธิ์นะครับก็ไป ชนะคะแนนทางด้านตีใหญ่รัตนพานุมาเมื่อที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบห้านะครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรทองคำเดชเพชรสีทองเมื่อที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เขตตลิ่งชันกรุงเทพพระมหานครครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเดชสอพงษ์อมรนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรไสทองสจเล็กเมืองนนท์เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านโชคกุญชรกอสกุลเชื้อเมื่อวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วก็เหลือเวทีไปสามปีนะครับกลับมาปีหกสิบหกนะครับก็มาแจ้งเกิดเอาชนะน็อกทางด้านเขาทองทีเด็ดเก้าสิบเก้าเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเพิ่งเกิดมาหนึ่งไฟท์ครับวันนี้เจอกับมวยอาวุธหนักอาวุธแรงครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองนะครับวันนี้ผมยังชอบความเก่าเก๋าเกมความเป็นมวยของทางด้านเดชสอพงษ์อมรหรือกิติชัยชอโคยุฮะอีสุหรือสาธิตซีดีนะครับสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมแทงเจ็บบุดุดันอาวุธหลากหลายกว่านะครับวันนี้ได้ลอยกว่าด้วยผมมองว่าน่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้อีกครั้งนะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเดชสอพงษ์อมรนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์หรืออสุวรรณรัตน์หรือสวรนุชหรือสิทธิ์แม็กนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับอยู่กับเสี่ยชายสุโขทัยหรือคุณพัชนินมีจันทร์นะครับอยู่ที่ลำลูกกาคลองแปดหลังวัดธัญผลนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิมหรือโพดำพอเจริญแพทย์หรือเมืองชนชอคงทองนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับก็วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแสงตะวันชอห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง เท่าพิกัดพอดีนะครับเพราะว่าทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์ต่อให้สองปอนด์นะครับก็ ครับหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับคือตัวแปรนะครับมวยคู่นี้ครับสำหรับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยแฝดพี่ครับกับเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับชื่อโพดำนี่ครับ ชื่อเก่าเขาครับเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านนะครับแข้งแรงผิวเหลี่ยมตัวดีเชิงดีครับแต่ว่า ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้ครับบูดุดันครับเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมดีเข่าดีหน้าเสือดีสิ่งแวดล้อมดีครับถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านก็ว่าได้นะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับก็ชนะคะแนนทางด้านแก้วกล้าแก้วสำริดเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนแก้วกล้าแก้วสำริดเมื่อวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เชียงรายครับนี่คือสองฟอร์มหลังของด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิมนะครับก็ ไปชนะคะแนนด้านซีต้าชอโชคอำนวยเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองและก็แพ้น็อกทางด้านยกเงินเด็ดเพชรสีทองฟาร์มเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้าน เพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับต่อสองปอนด์ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ได้ต่อความแข็งแกร่งไม่ได้ต่อความเป็นมวยแล้วก็ไม่ได้ต่อความทรหดครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแสงตะวันชห้าพยัคฆ์ให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์หรือม้าเหล็กแดงเขาทรายหรือสิทธิ์ก้องสยามนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับอยู่กับเสี่ยชายสุโขทัยนะครับหลังวัดธัญผลนี่เองนะครับก็ดีกีก็เป็นแชมป์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแชมป์มวยรอบม้าบินครั้งที่สิบรอบน็อกเอาท์นะครับเจอกับทางด้านจอมใจนักสู้ยิมหรือโบวี่บ้านนักสู้หรือชอชนาทิพย์หรือสอสุรเดชนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ส่วนจอมใจนักสู้ยิมนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย มวยนักสู้ยิมที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนพเดชชอห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับเป็นมวยพันแก่งเป็นมวยพันดุเตะขาเจาะยางหมัดแรงศอกแรงเข่าและในล็อกตีแรงมีเข่ายัดไส้อาวุธแรงโอ้โหต้องบอกว่าลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านนพเดชชอห้าพยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีมีหมัดมีศอกบู๊ดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านนพเดชชอห้าพยัคฆ์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านนพเดชนะครับก็ชนะเลิศ มวยรอบครับม้าบินครั้งที่สิบครับก็ชนะคะแนนทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับเมื่อที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านฉมวกเพชรสิทธิ์เสตูเมื่อวันที่ห้าเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในยกที่ห้าที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านนพเดชชอห้าพยัคฆ์ส่วนฟอร์มหลังของด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับก็ไป แพ้คะแนนทางด้านนพเดชชอห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้าที่อ้อมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวิน หรือประตักทองคำเมื่อที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะนอกทางด้านชลวันเงาะบางกะปิหรือใบคานวอแสงเทพเก่านะครับในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นมวยล้างตาเจอกันอีกไฟนะครับระหว่างจอมใจกับทางด้านนพเดชนะครับนพเดชเคยชนะมาไฟนี้ผมมองว่าจอมใจนักสู้ยิมนะครับน่าจะมาสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับวันนี้มาสางแค้นโดยเฉพาะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับของท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ